เลย
สองสาม
วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยเอ้ยนี่มันพวกอินดีกว่า
เอ้า นั่นมันพวกชนนี่หว่า ชนเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ ชนเว้ย
ชนว่าป่า
มึงชนนั่งเหรออินเว้ย หายสัญญาณแล้วเหรอว้าวว่าดูเวกปัง ไปปังเอากันนะปัง ว่าดูเวกเออ ปัง ปัง เฮ้ยพวกเราชนโทรเต้นโทร
ปัง ปัง
โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแล้วเฮ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ใช่เหรอเออว่ะ เรียกดูเวกปัง กินด้วยกันนะเผา ว่าดูเวกเวกเผาสอนไม่โว ว่าดูเวกเวก
หนึ่ง หนึ่ง
ว่าดูเวก ว่าดูเวกเวก ไม่ดูหน้าดูโว
ที่
วิววิวนี่ด้วยวินี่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  วิววิววิว
วิ่งวิ่ง
วิววิววิว
วิ่งหนี ขับรถสเก็ตบอร์ด
เฮ้ยแกถูกจับแล้วเข้าคุกเข้ารถขึ้นรถมา
โอเค
อืมตัวแสบนะแกหาแต่เรื่องเตะต่อยกัน แล้วแล้วไอ้คนที่แกเตะต่อยมันไปไหนแล้ว
ไม่รู้ครับ ผมผมผมเห็นมันหนีไปแล้ว
เออโอเคโอเค ออกมาเลย เฮ้ยหาแต่เรื่องตีกันคนกระเป๋าปืน เฮ้ยมาเข้ามาตามฉัน เดี๋ยวฉันพาไปโดนขังเอง
อ๋อ
ทีเนี้ยคนเยอะนะคนที่ถูกขังเยอะแต่ว่า แต่ว่าเขาไปอาบน้ำไปทำอะไรไปตามทำตามใจเขา เนี่ยมาห้องสอบสอบสวนก่อน มานั่งนั่งสิ
นี่เลย ตั้งไหนตั้งไหน
เอาแล้วแกไม่ตามฉันมาเหรอแกอยู่ไหนเร็ว
เหรอ ผมใส่ตา เออ
นั่งสิ แก เข้า เข้ามาเป็นแกเข้ามาแกเข้ามาเป็นเด็กแกเข้ามา แกเข้าอยู่ฝั่งชนซะด้วยแกเข้ามาเป็น เอ๊ะ เฮ้ยผิดแก ปืนเนี้ย เป็นปืนของใครฉันล้วงมาจากกระเป๋าแกน่ะปืนของใครบอกมา
เป็นปืนของพ่อครับ พ่อมา
อ๋อ
เอาไว้ยิง ยิงส่งสัญญาณ
โอ้แกรู้ไหมพ่อแกโดนจับแล้ว ตอนนี้แต่ตอนนี้พ่อแกโดนจับเออที่อื่น แล้วแกไปตีลังไปตีทำไมแทนที่จะเรียนแทนที่จะเรียนช่างอย่างดีๆช่วยซ่อมรถช่วยซ่อมอะไรพวกนี้ แกไปตีทำแกไปตีเขาทำไมครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ แล้วแกปืนน่ะฉันเห็นฉันเห็นเขาแจกอยู่แกเอาปืนน่ะยิงปุ้งปุ้งปุ้งแต่มันเดี๋ยวไม่คนโดนลูกหลงหรอกเดี๋ยวคนโดนลูกหลงหรอก
ผู้จอครับ
ออกเหรอไม่ฉันไม่ให้โอกาสแกตามฉันมา
ไปไหนอะ
ตามฉันมา จะพาแกไปขังโอ้ยที่ นี่ของแกแล้วกันนะ
โอ๊ย
มี มีพวกนี้เอา เออเข้าไปเลย นี่ห้องแก
โอเค ห้อง ห้องฉันดูเหมือนว่าจะแหก แหกง่ายแต่ที่จริงมันอาจจะแหกไม่ได้
อย่าแหกนะถ้าแหกแล้วก็ แกได้ตายเนี่ย แล้วฉันไปดูคนอื่นก่อนนะ
บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย ไม่ได้เลย
เออนี่ช่วยไปดูเด็กใหม่หน่อยสิ โอ้ย กูมาแล้ว โอ้แกเป็นเด็กใหม่เหรอ
เอ้ย
ตามฉันมาสิ
อะไร
ตามฉันมา
พาไปไหน
เอา
พาไปเข้า
เอ้ยไปดึง
เฮ้ย
แกอยู่ที่นี่แล้วนี่คือคุกของแกแกจะอยู่ที่นี่ได้แล้ว
เออ
แกอยู่กับฉัน <laughs> ฉันไงล่ะ
เออ เฮ้ย
เออนี่ห้องแกนะ
โอ้ยไอ้อะ
เออไปหนึ่งมาเนี่ยมาเนี่ย
น่าเตียงนอนอยู่ไหน
อืมจับด้วยบุ
ทำอะไรพี่
จับถอดเสื้อไงล่ะ เปลี่ยนเสื้อใหม่เปลี่ยนเสื้อนักโทษไง
เฮ้ย
อือจับใส่เสื้อเออนี่คือห้องแกนะ แต่ดีอะ
พี่ครับ
แล้วก่อนอะไร
ทำไมผมได้ยินเสียงรถตำรวจครับ
อ๋อเอา โอ้ทำไมแกถึงได้ยินเสียงรถตำรวจ ไม่รู้สิ
เป็น
อยู่ให้สบายนะ เดี๋ยวฉันไปก่อนว้าฮ่าฮ่า ได้เด็กใหม่มาแล้วเว้ยเดี๋ยวไปแจ้งพวกมันก่อนได้เด็กใหม่มา